ปีที่แล้วได้อะไร
โอ้ยเบียร์ได้ไอโฟน
นี่ไง
เฮ้ยแปดเอสเว้ย อืม มาม่าเขาด้วยเหรอพี่
อ้าวใครจะมาพลาดล่ะ งานของกระทรวงอย่างนี้ของกินเยอะแยะ
โอ้ย เออาเอาแต่คิดจะกินแล้วนี่ไม่เอาของขวัญอะไรมาจากกับเขาบ้างเหรอ
โอ้ยของขวัญนะบอสเท่าไรดอกเดี๋ยวทาตอนซอยดาวเนี่ยควายสิกว่าแล้ววัดไงเรียกเลย
เออ
ทำไมเอาของเอาของขวัญไปวะ
เออเออ
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับท่านรองสุทิน
สวัสดี
ผมอยากจะมาขอบคุณท่านนะครับ ที่ให้โอกาสทีมพวกผมเนี่ยนะครับ ได้ดูแลโครงการก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่นี้ครับ นี่ครับ สินน้ำใจเล็ก ๆ น้อยๆครับโอ้โห
ขอบคุณมากเลยครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ อยากให้รับไว้ด้วยครับ
คุณวิชัยครับ ผมคงไม่สามารถรับสิ่งที่อยู่ในซองนี้ได้ครับ
โอ้โหรับไปเถอะครับท่าน
ผมขอคืนนะครับ
โอ้โหรับเถอะครับท่านรอง ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ครับข้าราชการที่ดูแลโครงการนี้ก็อีกตั้งหลายคนแบ่งๆกันครับท่าน
อืม ยังไงผมคงรับไว้ไม่ได้ครับ
อืม
ผมกับลูกน้องเนี่ยพร้อมจะดูแล แล้วก็ปฏิบัติงานให้อย่างดีที่สุดเลย เพื่อให้โครงการเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดี ยังไงมันก็เป็นหน้าที่ของพวกผมอยู่แล้วครับ
ถ้าท่านรองไม่รับซองก็ <laughs> กระเช้าผลไม้แล้วกันนะครับ
แต่ว่าราคามัน
โอ้โอ้นี่ท่าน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 ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่านี่ มังคุดร้อยห้าสิบ
อืม
แอปเปิ้ลร้อยสามสิบองุ่นหนึ่งร้อยรวมทั้งหมดนั่นนู่นนี่เท่ากับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทถ้วน
ไม่เกิน สามพัน บาท
ครับ ไม่เกิน สามพัน บาทแน่นอนครับท่าน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็ยินดีรับน้ำใจนี้ไว้ด้วยความยินดีนะครับ
โอ้ยขอบคุณท่านมากเลยนะครับท่านรองสุทินขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยข้าราชการดีๆอย่างนี้หายากนะ
ใช่ค่ะราชการอย่างนี้ชื่นใจชื่นใจ
ถึงแม้ว่าประชาชนจะมีความตั้งใจนำของขวัญมามอบให้ข้าราชการตามธรรมเนียมปฏิบัติ แต่ก็ต้องระวังนะคะว่าของขวัญแต่ละรายนั้นจะต้องมีอัตราไม่เกิน สามพัน บาท ตามที่มติของคณะกรรมการปปช.กำหนดเอาไว้ค่ะ หากท่านไม่ทราบที่มาราคา หรือไม่แน่ใจว่าจะรับของขวัญชิ้นนั้นได้หรือไม่ ท่านไม่ควรรับของขวัญนั้นค่ะ ตามประมวลกฎหมายจริยธรรมข้าราชการพลเรือนข้อ หก วงเล็บหนึ่งค่ะ